Event ใหม่สัปดาห์นี้มาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าเป็นที่น่าใจหายอย่างมากเลยเทศกาล Dreamspell ของเราเนี่ยได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การที่เรากลับมาแกนแฮปนะครับก็จะไม่ได้สวยงามเหมือนเดิมอีกต่อไป กลับไปเป็นรูปแบบเดิมอีกซะงั้น แต่ว่าไม่เป็นไรครับใน Event สัปดาห์นี้เนี่ยมีน้องแมวสุดแสนน่ารักมาทดแทนกันแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย วันนี้เราจะอยู่กับ Event ใหม่ที่มีชื่อว่า Congalala Courting Carol นั่นเองครับ ซึ่งเราจะต้องไปต่อกรกับคองกาลาล่าทั้งหมด 3 ตัว แล้วก็จะเป็นตัว Tempered หรือตัวม่วงทั้งหมด 1 ตัวนะครับ ต้องการ HR ที่ 21 เป็นต้นไปก็ถือว่าไม่ได้เยอะเลย เพราะฉะนั้นผู้เล่นเริ่มต้นที่เคลียร์เนื้อเรื่องจบแล้วก็สามารถเล่นได้ครับ ส่วนของ reward ที่เราจะได้รับนะครับจะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Songbird Skate ครับ ซึ่งเป็นตั๋วที่จะทำอะไรได้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงนะ มาพูดถึงการเตรียมตัวกันบ้างนะครับ การที่เราจะต้องไปต่อกรกับเจ้าคองกาลาล่าทั้งหมด 3 ตัวเนี่ย แล้วอยู่สถานที่เดียวกันเจอหน้าพร้อมกันเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมี Dunk Pot ครับทุกคน ซึ่งเจ้า Dunk Pot เนี่ยสามารถเอาจากคลังได้เลยนะ แล้วก็ต้องพูดตามตรงว่ามันจะเป็นไอเทมที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถยิงให้ monster มันแยกทางจากกันได้ครับ คุณจะได้ตีง่ายขึ้น แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้นะ ต่อมานะครับให้คุณเติมยาแก้พิษไปด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าคองกาลาล่าเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวแล้วก็พ่นพิษไปมาครับทำให้เราติดสถานะติดพิษ แล้วก็จะมีบางจังหวะนะครับที่เราเนี่ยจะไม่สามารถแก้พิษได้เพราะว่าเราติดตดอยู่ เราจำเป็นต้องพก 2 สิ่งนี้ไปด้วยอีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งของสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยแก้สถานะที่ติดตดอยู่แล้วก็แก้พิษหรือก็ฮิวเลือดได้นั่นเองครับทุกคนจะได้เล่นกันง่ายขึ้นนะ ส่วนที่ถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ Dunk Pot ยิงไล่มอนใช่ไหมครับ เพราะว่าข้อที่ 1 เลยเนี่ยผมอยากต่อสู้แบบว่านัวๆนิดนึง ส่วนข้อที่ 2 เลยก็คือ build ที่ผมนำไปเล่นนะครับมันค่อนข้างอึดอีกด้วย อย่างที่เห็นเลยนะครับ Defense Boost ผมมาเต็มเลย แล้วก็มีค่า Defense โดยรวมอยู่ทั้งหมด 502 นี่ยังไม่รวมค่า Defense จากอาหาร แล้วก็ค่า Defense จาก buff นะครับ แถมผมนะครับยังมีการ Stun Resistance ด้วย แล้วก็มี Speed Eating กินยาเร็วๆอีกด้วยนะ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถไปดูเจ้าตัวชุดเซ็ตผมเนี่ยจากคลิปน้องหมึกได้เลย ในการต่อกรกับมอนนะครับเราก็สามารถ warp ไปแถว Area 8 ได้เลยครับ เพราะว่ามันไกลมากๆ คุณวิ่งแค่แป๊บเดียวนะครับก็จะถึงเจ้าตัวคองกาลาล่าทั้งหมด 3 ตัวได้เลย แล้วก็อย่าลืมใช้ตั๋วช่วยด้วยบ้างก็ดีนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้รับของได้เร็วที่สุดนะ ส่วนตัวผมเองนะครับก็น่าจะต้องเรียกว่าโชคร้ายสักนิดนึงเพราะว่าอาจจะไม่ได้ตั๋วที่ดีเท่าที่ควรครับ และตั๋วที่เราได้ในตาแรกนะครับก็เป็น 2 ใบ ส่วนตาที่2เนี่ยผมได้ใบเดียวแล้วตาที่ 3 ก็ได้ใบเดียว ทั้งหมด 4 ใบเนี่ยผมเล่นไปด้วยกัน 3 ตาแล้วคุณล่ะเล่นไปกี่ตากัน เมื่อได้ของครบแล้วนะครับ เราก็ไปคราฟชุดน้องแมวน่ารักน่ารักกันทุกคน แล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าขอดูสักนิดนึงนะ
俺。
หลังจากที่เราคราฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาใส่ชุดแมวกันครับทุกคน อย่าลืมมาตกแต่งสีตามที่เราชอบด้วยนะ น่ารักกันไหมล่ะครับ อย่าลืมไปทำกันนะ